ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์ที่พวกเราได้เห็นว่าบรรดาพี่น้องประชาชนที่จะมาปั่นจักรยานโอ้โหมาเยอะจริงๆนะครับผมจะดูบรรยากาศในเรื่องของการปั่นผมจะดูการปั่น Bike for Mom ที่ในเขตเทศบาลเมืองนครพนมนะครับริมฝั่งโขงว่าโอ้โหจะเยอะมากมายขนาดไหนสำหรับคนนครพนมนะครับที่มีความจงรักภักดีและจะร่วมในกิจกรรม ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้วันนี้วันซ้อมคือวันที่สองสิงหาคมนะครับเดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศว่าคนมาปั่นมากมายขนาดไหนสำหรับจังหวัดนครพนมครับ มาแล้วขบวน นักปั่นก็จะมีรถตำรวจทางหลวงครับนำ ขบวนนะฮะขบวนนี้ยาวเหยียดไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ของชาติไทยของเรานี่หมายถึงความจงรักภักดีที่มีใน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่มีในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารนะครับ แล้วก็ใน สถาบันพระมหากษัตริย์ของไทยเรานะครับ นะฮะมาแล้วครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านอดิศักดิ์เทวาปั่นเร็วเลยทีเดียวนะครับท่านผบนรขพลเรือตรีอารักษ์แก้วเอี่ยมท่านรองทั้งสองรองเลยนะฮะเป็นยังไงสู้ไหมครับสู้ๆหน่อย โอ้ท่านสุรัตน์ก้องกิจกมลครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดแล้วครับท่านผู้ชมครับนี่คือ ภาพสดๆนะที่เรามาถ่ายทำเพื่อให้ท่านได้เห็น บรรยากาศโอ้ท่าน มงคลตันสุวรรณโอ้โหหลายท่านเลยนะครับ ยังชูมือได้แสดงว่ายังไม่เหนื่อยนะฮะ นะครับเอานิดๆหน่อยๆครับ โอ้นะฮะตอนนี้เริ่มห่างนิดหน่อยแต่ว่าขบวนนี่ยาวมากครับท่านผู้ชมครับเยอะจริงๆครับริมฝั่งโขงนครพนมครับบรรยากาศก็เป็นใจฝนฟ้าตกพรำๆเล็กน้อยครับ อ่าโอ้โหนะขึ้นไปเลนจักรยานเลยก็ได้นะครับโอ้โหท่านนายอำเภอนาแก ครับผม โอ้เอา เป็นไงคะ โอ้โหครับทุกคนสู้ๆเลยนะครับสุดยอดสุดยอดเลยนะครับโอ้โหสาวสวย โอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดครับนักปั่นของเรานะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ มาเลยครับโอ้น้องช้างน้องช้าง <laughs> อ๋อสุดยอดเลยครับโอ้ โอ้สุดยอดอำนวยพรเจ้าของทางหลวง สุดยอดเลยโอ้เขาเกษตรจังหวัด มานาบุรมี ครับอันนั้นปะโอ้เทศบาลนาเกสุดยอดสุดยอดสุดยอดเลยครับสุดยอดเลยโอ้ชุดไม่เหมือนแต่ปั่นได้นะครับหลากหลายเลยนะครับโอ้เป็นยังไงท่านที่ดิน โอ้เกษม วงตาล่า ครับโอ้กำนันนิกรบุตรโคตร สุดยอดแล้วครับเห็นทุกท่านแล้วตอนนี้เรามาผสมเป็นหนึ่งเดียวนะครับคนไทยทั้งจังหวัดนครพนมของเรานะครับ โอ้โหนะครับสวยน่ารัก กำลังออกกำลังกายนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆโอ้โหคนนี้แฟชั่นจริงๆ ครับผมโอ้ท่านอาจารย์วัฒนะวดีศิริศักดิ์ สุดยอดเลยนะโอ้ไทยท่าอุเทน อ๋อสุดยอดเลยเพื่อนๆจากแสนพันมันหย่อน ครับครับผม <laughs> นี่เออยาวเหยียดเลย ครับผมสวัสดีค่ะ <laughs> ครั้งแรกแล้วครับที่มีนักปั่นเยอะแยะมากมายขนาดนี้ครับ อ้าวสู้ๆพ่อ โอ้โหนี่จักรยานเล็กๆนี่สู้เขาได้ไหมเนี่ย สู้ได้นะคะอาสาวสวยว่าไงคะ โอ้ตอนนี้ เริ่มทิ้งห่างแล้วนะฮะ <laughs> เอาเด็กๆเร็วหน่อยเร็วๆสู้เขาสู้เขา โอ้ท่านนายอำเภอ วังยางเสน่ห์ยอดบุญยฤทธิ์ โอ้โห อ่าสุดยอดเลยสู้ๆนะสาวๆ <laughs> ครับผมแต่เราจะไม่ละเลยในความปลอดภัยอ้าวเป็นยังไงพี่สู้ไหวนะ โอ้สุดยอดเลย ทางสำนักงานสาธารณสุขและโรงพยาบาลนครพนมก็จัดรถพยาบาลเป็นไงกลุ่มนี้เป็นไงสู้ๆไหมป้า <laughs> สุดยอดเลย และอย่าลืมวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับปั่นบูชาองค์พระธาตุพนมอีกครั้งหนึ่ง กู้ภัยลำโขง เฟรนชิพ อันนี้เป็น วี อาร์ กู้ภัยลำโขงเฟรนชิพนะครับสุดยอดเลย ช่วยกันครับสำนักงานเขตเศรษฐกิจพิเศษนครพนมโรงพยาบาลอาเทศบาลเมืองนครพนมก็มีรถพยาบาลด้วยนะครับ